เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะสรีพาคุณผู้ชมมาที่กองละครเรื่อง แปด ยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ ในชื่อตอนว่าลุงบุญสร้าง ตอนนี้นะคะนำแสดงโดยอาจารย์ตุรงค์มกจกนะคะแน่นอนว่านี่มาพร้อมกับรถคู่ใจแท็กซี่คันนี้ เพราะว่าอาจารย์ตุรงค์ของเรานะคะ เล่นเป็นคนขับแท็กซี่ในเรื่องนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่ใช่ว่าขับแท็กซี่อย่างเดียว ขับเคลื่อนสังคมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ต้องใช้เทคนิคการพูดโน้มน้าวจิตใจคนยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเราไปคุยกับคุณลุงบุญสร้างด้านนู้นดีกว่าค่ะ มาเร็วค่ะ
ไป ไปกูกูจะอยู่กับกูกูไม่ทำแล้ว กูไม่ทำแล้ว
โอ้โห ซีนนี้ดราม่ากันฉ่ำๆไปเลยนะคะ เชื่อว่าแฟนละคร ThaiPBS ที่ได้ดู แปด ยอดมนุษย์ธรรมดา คงได้เห็นซีนน้ำตาหนักๆ ซีนนี้ของลุงรงค์จตุรงค์ไปแล้ว โดยเรื่องนี้ค่ะ ลุงรงค์เขารับบทเป็นลุงบุญสร้างค่ะ ลุงขับรถแท็กซี่ที่พยายามพูดเปลี่ยนใจเด็กส่งยาอย่างอิปโปให้รู้ถึงความผิดชอบชั่วดีค่ะ แต่ในฉากที่แก๊งค้ายามาตามตัวอิปโปถึงบ้านลุงบุญสร้างนั้นกลับเจอว่าหนึ่งในแก๊งค้ายากลับเป็นลูกชายแท้ๆค่ะ ที่ไม่ได้เจอหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่ลุงบุญสร้างถูกตำรวจจับติดคุกจึงมีฉาก flashback ไปในตอนนั้น ที่เรียกได้ว่าเป็นงานหินของลุงรงค์แบบสุดๆไปเลยค่ะ
ไป ไป ลูก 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 ไป ไป
โดยเฉพาะฉากนี้ค่ะ นอกจากจะโดนจับกดลงกับพื้นแล้ว ลุงรงค์ต้องร้องไห้ไปด้วยอะค่ะ แถมถ่ายทำกันหลายซีนกว่าจะฝ่าด่านผู้กำกับซีรีส์ได้ บีบน้ำตาทุกรอบก็ไม่ได้ด้วยสิ ลุงรงค์ก็ใช้ตัวช่วยอย่างการหยอดน้ำตาเทียมไปเลย เน้นส่ง inner ผ่านหน้าจอ แต่บอกเลยว่าเนียนมากๆ มีทั้งบีบน้ำตา มีทั้งแบบทุกอย่างตะโกนเอ่ย
บีบไม่ได้ก็หยอดเอา
อ่ะเห็นอยู่
<laughs> ลุงบุญสร้างนี่เป็นเป็นคนที่อดีตก็เคยเป็นทำเรื่องไม่ดีมาก่อนนะก็เคยติดคุกกันแหละ แล้วก็คิดได้ก็ ที่ทำไม่ดีก็เพราะว่ามีสาเหตุไงเพราะว่าคนเราอะนะมนุษย์จนเนี่ยมันสามารถเลือกทางได้หลายทางมากแต่ใครจะเลือกทางที่มันดีใครจะเลือกทำมาหากินใครจะเลือกผิดกฎหมายแต่ลุงบุญสร้างดันไปเลือกผิดกฎหมายไงมันก็เลยทำให้ ชีวิตหนึ่งต้องไม่ไม่อิสระ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะลุงบุญสร้างก็คิดได้ ก็คิดได้ spoil ป่ะเนี่ย spoil ป่ะไม่ spoil นะ
มาเลยหนูอยากหนูรับได้
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ไม่แบบนั้นอีกแล้วแล้วก็ทำในสิ่งที่มันดีแล้วก็ มนุษย์ที่ผ่านมาในชีวิตของลุงบุญสร้างลุงบุญสร้างก็ช่วยให้เขาได้ไม่คิดในเรื่องที่ ไม่ดี
เหมือนกับว่าเราโน้มน้าวเอาประสบการณ์ที่มีเนี่ยส่งต่อกับคนอื่นว่ามึงอย่าทำแบบนี้นะ
ตามตามชื่อเรื่องเลยแปดยอดมนุษย์ไม่ธรรมดาลุงรงก็เป็นอุลตร้าเซเว่น
แต่เพราะประสบการณ์เคยเดินผิดทางแบบนี้แหละจนมีอดีตเคยติดคุกมาก่อนจนไม่ได้อยู่กับลูกลุงบุญสร้างเลยอยากช่วยให้หนุ่มคนนี้ค่ะอิปโป้ที่รับบทโดยแจ็คกิติศักดิ์ที่ในเรื่องชีวิตกำลังเผชิญกับปัญหาทางบ้านและกำลังเดินทางผิดคิดส่งยาให้คิดใหม
คนเรา มันผิดพลาดกันได้ คนเรามันผิดพลาดกันได้
่
พ่อ จอยเห็นในกล้องวงจรปิดนะ มีใครปีนเข้ามาในบ้านก็ไม่รู้
อย่างบทบาทนี้ค่ะหนุ่มแจ็คบอกว่าคนดูจะได้แง่คิดนะคะเพราะคนเรา
ระวังตัวด้วยนะพ่อ
เกิดอะไรขึ้นกับลุง
แม้เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้อะค่ะอย่าง character ในเรื่องเจ้าตัวบอกว่าบทอิปโป้เนี่ยเหมือนเกิดมาเป็นของแจ็คเลยจากลุคและสไตล์การแต่งตัวที่มีมาตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงเลยแหละค่ะ
เอง ต้องไม่กลับมาช่วยลุง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลุง เอง ต้องไม่กลับมาช่วยลุง ลุงพูดอะไรแบบนี้เนี่ย
จริงๆพอเรื่องนี้มาเล่นแบบในเวอย่างนี้ลุกอย่างนี้กลัวไหมภาพลักษณ์มันจะแบบคนมันจะติดตาแจ็คในมุมนี้เนี่ย
ไม่ทันเลยครับ <laughs> ใช่คือเอาจริงๆมันมันคือด้วยลุคอย่างเงี้ยผม
ค่ะ
ผมมาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆด้วยเลยครับใช่ก็ไม่ไม่ไม่กลัวครับ
อ่า ค่ะ
<laughs> มันเรียกว่าไม่ทันดีกว่าครับ <laughs> ไม่ทันแล้วใช่
ไม่ทันแล้ว คือเขาก็เลือกเราจากลุคนี้แหละ
ใช่ใช่
กับแจ็คลุคที่มีตรงกับ character ในเรื่องทำให้ผู้กำกับซีรีส์อย่างพี่น็อตพงศธรทองเจริญเลือกมาเป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแต่สำหรับตัวละครอย่างลุงบุญสร้างที่ต้องเป็นลุงรงเท่านั้นก็มีเหตุผลเหมือนกันค่ะเพราะบทบาทในเรื่องค่อนข้างเข้มข้นจึงต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเท่านั้นมารับบทนี้จึงต้องเป็นลุงรงนี่แหละอีกทั้งเรื่องนี้ก็ทำให้ลุงรงเองก็ได้เปลี่ยน character จากฮาฮาไขขำมาในมาดจริงจังแล้วก็ดราม่าค่ะ
ผมว่าในส่วนของพี่จตุรงค์อ่ะ นอกจากความ comedy แล้วอ่ะเขามีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะ ถ้าว่ากันตามจริงแล้วในหนังอ่ะเราจะเห็นแต่ว่าเขาเล่นเป็นตลกเนาะด้วยด้วยพื้นฐานเราจะเข้าใจว่าเป็นนักแสดงตลกแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในหลายๆครั้งที่เขาเล่นหนังเขามีความดราม่าและชีวิตจริงเขามีลูกเขาสู้ชีวิตเขาก็เปิดร้านเอาอาหารมีทั้งชีวิตขึ้นสุดและ ต่ำสุดเหมือนกันใช่เพราะว่าอย่างอย่างนอกรอบผมก็จะคุยกับพี่ลงพี่ลงก็จะพูดถึงเสมอว่าอาชีพมันไม่แน่นอน สิ่งที่เขาทำอยู่คือเขาพยายามทำให้มันดีที่สุดในตลอด ในตลอดทุกครั้งที่ได้รับโอกาส
ลุงรงเคยเผยความในใจว่าบทบาทลุงบุญสร้างเป็นบทบาทดราม่าในรอบหลายปีที่ได้เล่นค่ะ อาจด้วยภาพจำของเจ๊แต๋วในจักรวาลหอแต๋วแตกทำให้หลายคนติดตาลุงรงในบทบาท comedy ทำให้ครั้งนี้แหละเป็นการ challenge ตัวเองในฐานะนักแสดงอีกด้วยค่ะ โดยตอนนี้ซีรีส์ได้เดินทางมาถึงตอนของเต่าเต้ยค่ะ ซึ่งได้ตีนาสุพนาถมาสวมบทบาทเป็นสวัสดิการกองถ่ายด้วย ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเข้มข้นครบรสของซีรีส์ แปด ยอดมนุษย์ธรรมดา ได้ทาง ThaiPBS ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีค่ะ อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน